คลองเปรมประชากรในพื้นที่เขตจตุจักรมีระยะทางรวม สี่จุดสี่ กิโลเมตร เริ่มตั้งแต่ทางรถไฟสายใต้ถึงหน้าวัดเทวสุนทร มีชุมชนจำนวน สิบ ชุมชน และมีบ้านเรือนประชาชนจำนวน หนึ่งพันสิบ หลัง ที่ผ่านมากรุงเทพมหานครโดยสำนักงานเขตจตุจักรดำเนินการพัฒนาพื้นที่สองฝั่งคลอง ปรับปรุงภูมิทัศน์ริมคลองให้สอดคล้องกับเอกลักษณ์ของแต่ละพื้นที่ โดยมีการดึงภาคประชาชนให้เข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ ฟื้นฟูแหล่งน้ำสาธารณะให้กลับมาสะอาด และเป็นระเบียบเรียบร้อยตามนโยบายของผู้บริหารกรุงเทพมหานคร โดยวันนี้สำนักงานเขตจตุจักรนำทีมโดยผู้บริหารเขต พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่จัดกิจกรรม Big Cleaning พัฒนาทำความสะอาด จัดเก็บวัสดุ หรือย้ายสิ่งของต่างๆ รวมทั้งตัดแต่งกิ่งไม้ บริเวณริมคลองเปรมประชากร ช่วงชุมชนสามัคคีเทวสุนทร ทั้งนี้เพื่อสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อย ปรับปรุงภูมิทัศน์ริมคลองเปรมประชากรให้สวยงามน่ามอง และเพื่อเตรียมพื้นที่สำหรับการดำเนินงานภายใต้แผนการก่อสร้างเขื่อนคลองเปรมประชากร โครงการก่อสร้างเขื่อนคลองเปรมประชากรถือเป็นโครงการในการขับเคลื่อนการดำเนินการฟื้นฟูและพัฒนาพื้นที่ริมคลองเปรมประชากร รวมถึงจัดระเบียบที่อยู่อาศัยชุมชนริมฝั่งคลอง ผ่านโครงการก่อสร้างบ้านมั่นคงคลองเปรมประชากร และเป็นการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ริมคลองเปรมประชากรให้มีความสวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อย ตลอดจนเป็นการแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียส่งกลิ่นเหม็น ซึ่งจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนริมคลองเปรมประชากรให้มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนต่อไป ประชาสัมพันธ์สำนักงานเขตจตุจักร รายงาน